ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หู คู่Geek ครับ
กี้ครับ
ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิวหูฟังตัวใหม่ยี่ห้อ FIIL ครับ F I I L FIIL ครับ รุ่น T วัน Lite ครับผม
ครับ
ก็หูฟังตัวนี้เนี่ย บอกไว้ก่อนเลยแล้วกัน หลังจากที่เรารีวิวแล้วเนี่ย เราคิดว่าเป็นหนึ่งในหูฟังที่ดีที่สุดเลยครับ ในรุ่นราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท
โอ้
ว้าน่าสนใจไหม
น่าสนใจน่าสนใจ
อ่ะก่อนที่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดการรีวิวของเรา ก็บอกไว้ก่อนคลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับ จากไทยซูเปอร์โฟนครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับไทยซูเปอร์โฟนแล้วก็บอกทุกบอกเหมือนกันทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์เรารีวิวตรงๆ เรารีวิวแบบมีทั้งข้อดีและข้อเสียเราบอกหมดทุกอย่าง เราบอกรายละเอียด เรารีวิวแบบวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์เรามีอะไรบ้างครับคุณพัฒน์
สปอนเซอร์ใจดีครับ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ maximum หนึ่งร้อย บาทครับสำหรับทุกการสั่งซื้อหูฟังตัวนี้ครับ
อ่ะ
ครับ
ใครสนใจดูรายละเอียดใต้คลิปได้อ่ะคุณพัดพาทัวร์เลย
ครับ พาทัวร์ครับ เทียบกับ
อืม
AirPods Pro นะครับ เป็นยังไงกล่องชาร์จนะครับ AirPods Pro เนี่ยก็ยังดูสูงกว่านะ เทียบความหนาล่ะ ความหนานี่ FIIL FIIL จะหนากว่า
<laughs>
เทียบความยาว FIIL ก็ยาวกว่า แต่โดยรวมเนี่ย ก็ยังคงเป็นกล่องหูฟังที่พกพาง่ายอยู่ดีนะครับ ลักษณะมันจะ
ค่อนข้างเล็กค่อนข้างเล็ก
รีๆนะครับ เอ่อ ด้านบนของฝากล่องเนี่ยก็จะสกรีนอักษรยี่ห้อของเขานะครับ F I I L ตอนแรกผมงงว่าอ่านว่าไง F แล้วมีขีดสามขีดนะครับ เขาใช้ตัว I ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว L เล็ก
อืม
F I I L FIIL นะครับ ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะนะครับ พลิกมาด้านหลังมีพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอหูฟัง ลักษณะ
อืม
ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะหูฟังเขาเนี่ยนะครับ อ่ะ หูฟังเนี่ยเป็นลักษณะเป็น เป็นเรียบๆอะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มอะไรเลย มินิมอลมากนะครับ สกรีนยี่ห้อของเขาด้านนอกนะครับ หูฟังเป็นสีดำนะครับแล้วก็ด้านนอกเป็นสีแบบเงินเงินเงินเทาๆอะครับ
อืม
ตรง ตรงเนี้ยก็จะมีไฟ แอลอีดี
อืม
บอกสถานะ แล้วก็เป็นรูไมค์ด้วยนะครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเจอกับจุกซิลิโคนของเขาเนี่ย เนื้อดีใช้ได้นะครับ สวมใส่สบายยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนะครับ ตรง driver ของเขาเนี่ยเป็นวงรีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น contact ทองแดงที่เอาไว้ชาร์จนะครับ ตัวนี้สเปคบอกว่าเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็กันน้ำเนี่ยเป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แล้วก็บอกว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ รวมกล่องด้วยชาร์จกลับเข้าไปในกล่องได้ สาม ครั้งกว่าๆ รวมๆแล้วเนี่ยใช้งานได้ สามสิบสอง ชั่วโมงครับ อ่ะ ผมสาธิตการใช้งาน ตัวนี้มันจริงจริงๆมันมีแอปนะ แต่ถ้าเกิดคุณ out of the box ไม่ได้ต่อแอปอะไรเนี่ย การควบคุมง่ายมากๆครับ แตะสองครั้งไม่ว่าข้างไหนก็แล้วแต่ Play Pause แตะค้างเรียก Siri หรือ Google Assistant จบมีง่ายๆแค่นี้เลย แต่ถ้าคุณเชื่อมต่อแอปแล้วเนี่ย มันจะมีการควบคุมมากขึ้นครับคุณเอก
แอปครับผม ก็ตัวนี้แนะนำอย่างยิ่งให้ลงแอป
ครับ
เพราะลงไปปุ๊บแล้วมันทำอะไรได้ได้มาก ถ้าใครใช้ Android เนี่ยก็ไปสแกน คิว อาร์ code ด้านด้านข้างกล่อง แล้วก็ install แอปของเขาได้ตรงๆเลย ส่วนถ้าใครใช้ iPhone จะยุ่งยากมากขึ้นอีกขั้นตอนก็คือต้องไปเปลี่ยน region ของตัว App Store ของคุณให้เป็นเป็นของจีน หลังจากนั้นก็ค่อยสแกน คิว อาร์ code แล้วลงได้
ใช่ ครับ
แอปทำอะไรได้มั่งก็มาดูหน้าแรกเนี่ยก็คือเห็นเลยว่าเนี่ยก็มันดูดูแบตเตอรี่ได้ทั้งหูฟังซ้ายขวาแล้วก็ดูแบตเตอรี่ของกล่อง หน้ากลางเนี่ยมันมี อี คิว ซึ่ง อี คิว ใช้ได้จริงๆ ก็ดู อี คิว เนี่ยด้านซ้ายเป็น อี คิว เบสด้านตรงกลางคือที่เป็นรูปเอ่อเป็นรูป music เนี่ยก็คือเป็น อี คิว balance และด้านขวาก็เป็น อี คิว แบบเพิ่ม treble เพิ่มเสียงเสียงแหลม ข้างล่างจะเป็นการปรับ
ครับ
volume ความดังของเสียง ก็มีความดังของเสียงไมค์และความดังของเสียงเพลงแยกกัน
อืม
แท็บขวาอันนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ตัวด้านบนเนี่ยที่เป็นภาษาจีนเนี่ยจะจะอ่านไม่ออกกันบ้างก็กดไปเลย กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคือมันคือ
เปิดไปเลย อืม
advanced control นั่นแหละ
ครับ
คือที่คุณพัดบอกว่าคุณคุณพัดเอ่อสาธิตการใช้งานเนี่ย
อืม
มันแตะได้สองทีเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเอ่อถ้าคุณมาเปิดอันนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถแตะได้หนึ่งที control ได้ละแล้วแตะได้สามทีก็
อืม
control ได้แล้วเหมือนกัน โดยที่เอ่อด้านขวาเนี่ยคือหนึ่งทีเนี่ยคือจะเป็น next song ด้านขวาพอแตะสามทีจะเป็น previous song แตะสองทียังเหมือนเดิมนะก็คือ play pause
ครับ
แล้วด้านซ้ายเนี่ยแตะหนึ่งทีก็จะเป็นเพิ่มเสียง
อืม
แตะสามทีก็จะเป็นลดเสียง
อืม
ด้านซ้ายแตะสองทีก็ก็เหมือนเดิม ก็คือ
เป็น Play Pause
มันเพิ่มการแตะหนึ่งทีแล้วสามสามทีขึ้นมา ก็คือครบเลย
ใช่ ครบเลย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่แท็บตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นการเปิด latency ลด latency ถ้าเป็นแท็บด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นเป็น
ครับ
game mode ก็คือเป็น latency น้อยที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นแท็บตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็น latency สำหรับตัวเพลงเอ่ออันนี้คือ
อืม
latency มากสุด แล้วด้านขวาสุดก็คือเป็น latency latency สำหรับเอ่อดูหนังมัลติมีเดีย
อืม ครับ
แล้วก็ล่างลงมาก็จะเป็น firmware update ตอนนี้ไม่มี firmware update อะไร แล้วก็จะมี advanced setting อะไรนิดหน่อยก็คือ reset setting แค่นั้นเลย แต่ที่สำคัญก็คือมันมันมี
ครับ ควบคุม เนี่ย
advanced control ที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็มีการลดตัว
อืม
latency มี game mode อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นคุณควรจะลงแอปครับ
ใช่ๆ
ครับ มารีวิวเรื่องเสียงมาครับผม
ครับ
ก่อนที่มาฟังเราพูดว่าเสียงเป็นยังไง คุณไปฟังด้วยหูคุณเองก่อนว่ามันเป็นยังไง บอกเหมือนกันทุกคลิป เวลาเราอัดเสียงให้คุณฟังเนี่ยเราอัดแบบ relative คือคุณสามารถที่จะเอาเสียงที่คุณได้ยินจากคลิปของเราเนี่ยไปเทียบกับคลิปอื่นๆของเราได้ เราอัดวิธีเหมือนกัน เราผ่านหูเทปผ่านการ compression ใน YouTube อะไรลักษณะเหมือนกันหมด แต่มันจะไม่เหมือนเป๊ะๆกับการที่เอาหูเนี่ยไปใส่หูคุณแล้วคุณได้ยินเสียงแบบนั้น ไม่ได้เป็นแบบนั้น เราอัดมาให้คุณฟังแบบ relative ก็ไปฟังเลยครับ
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's a
อ่ะฟังแล้วเป็นไงมั่งก็สำหรับผมนะ อย่างแรกเนี่ย คือ
ครับ
ดีเลย ผมว่าเสียงเสียงดีอ่ะ คือแหลมออกกลางออกเบสออก แล้วก็ stage เนี่ย ผมว่าออกกลางๆไปทางทางด้านแคบอะ
อืม
stage ไม่ได้กว้าง stage แคบ แล้วก็ อี คิว เนี่ยที่ผมบอกตั้งแต่ในแอปแล้วว่าผมว่า work อ่ะ คือผมเป็นคนชอบ อี คิว ปกติผมหูทุกตัวส่วนใหญ่ผมจะใส่ balance แต่ตัวนี้ผมใส่เบสแล้วเขาทำ อี คิว แบบเบสมาได้ค่อนข้างดีอ่ะ
อืม
สำหรับผมนะคือผมแบบพอพอเปลี่ยนเลยปุ๊บโหยแบบปึกอ่ะแต่จริงๆผมก็ยังรู้สึกว่ามันมากไปนิดนึง
อืม
น่าจะลดเป็นอะไรระหว่าง balance กับถ้าเป็นอะไรระหว่าง อี คิว balance กับเบสได้คือลดเบสลงมาอีกนิดนึงอ่ะผมว่าจะดีที่สุด
ครับ
อืม แล้วตัวเนี้ยเสียงดีเนี่ย เวลาผมไปฟังเพลงที่ผมคิดว่ามันมัน match กับหูแบบเนี้ยไอหูตัว FIIL T one Lite เนี่ย คือเพลงโหดๆครับ
อืม
ผมชอบมากเลย ยกตัวอย่างเช่น
อืม
What Does the Fox Say ของ Leo Metal ถ้าใครไม่ฟังไม่เคยได้ฟังก็ลองลองไปฟังได้ครับ
ครับ
What Does the Fox Say
อืม
เวอร์ชัน Metal ของ Leo นะครับ
อืม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Red Zone ของ Crossfade ก็ลองไปฟังดูได้ ฟังแล้วแบบสะใจมากใช้หูตัวเนี้ย
ครับ
คุณพัด
ของผมเหรอ ผมหยิบออกมาจากกล่องครั้งแรกฟังไปเลย ก็คือยังไม่ได้ปรับ อี คิว อะไรทั้งสิ้นเนี่ย ผมก็ว่าเสียงดีแล้วนะ คือเบสมัน แต่ว่า
อืม
ก็คือถ้า out of the box ก็เป็น balance ใช่ไหม เป็น อี คิว balance แหละ
ใช่
ก็คือเบสมันจะแบบว่ากระชับอะครับ เบสมันจะไม่บวมอะ เบสมันมีนะ แต่ว่าไม่บวม แล้วก็เสียงแหลมก็ เอ้ย เสียงกลางก็จะแบบกลางๆ ก็คืออาจจะไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องเสียงกลางอะไรมากนะ ประมาณพอดีพอดีอ่ะ
อืม
เสียงแหลมนี่ถือว่ามีนะ แหลมแบบกุ้งกิ้งเลย แหลมจี๊ดๆเลยอ่ะ เสียงแบบปลายเสียงแหลมๆนี่คือได้ยินชัดเจน แล้วก็
อืม
ตัว stage ก็ไม่กว้างไม่แคบ แต่ว่าแยกชิ้นชิ้นดนตรีเนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนเพลงที่ผมฟังแล้วแบบช่วงนี้อินเนี่ย และหยิบหูตัวนี้มาฟังบ่อยมากเลย คือเพลงของ The Weeknd
อืม
ซึ่งผมผมจะชอบฟังอยู่สองเพลงคือเพลง Starboy กับเพลง Save Your Tear Save Your Tear ต้องเป็นเวอร์ชันที่ร้องกับ
อืม
Ariana Grande นะ <laughs> ชอบมาก ยิ่งไปดู music แบบหรือร้องสดที่แบบอินเลยอะกำลังคือฟังบ่อยมากช่วงเนี้ย
อืมอืม
The Weeknd เนี่ยครับ
อ๋อดังมากครับเพลงเพลงเขาผมก็ชอบอ่ะครับ
ครับ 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 ครับกราฟ SPL ครับผมเอาหูเทียบไปอัดกราฟ SPL มากราฟแรกที่จะให้ดูคือหูฟัง FIIL นี่แหละแต่ สาม อี คิว เบส อี คิว เบสสีแดงนะครับ อี คิว Balance สีเขียว อี คิว Treble สีน้ำเงิน ก็ตามตามตาม อี คิว เลยแหละ คือเบสก็คือ boost เบสกราฟสีแดงเนี่ยเบสสูงสุด ส่วนกราฟ Treble กับตัว Balance เบสก็จะเท่ากัน มาดูด้านย่านเอ่อกลางกับย่านแหลมเนี่ยมันก็ภูเขา แต่ละลูกก็ลักษณะกราฟเดียวกันเลย ก็ตามชื่อเลยก็คือถ้า Treble ก็คือ boost เยอะสุด แล้วก็ลดหลั่นลงมาตามตาม อี คิว ที่มันบอกนะครับ ต่อไปผมไปเทียบกับหูฟังอีก สาม ตัว ใน range ราคาเดียวกันที่เราเอามาเทียบเนี่ย กราฟสีแดงก็คือตัว FIIL นี่แหละ แต่เป็น อี คิว Balance นะครับ กราฟสีเขียว Redmi AirDot สาม กราฟสีน้ำเงิน One More Thing กราฟสีส้ม Semi PurPod ไม่ Pro นะครับ มาดูย่านเบสเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนว่ากราฟย่านเบสของตัว Semi PurPod ไม่ Pro เนี่ย ความถูกต้องอาจจะยังไม่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นัก ไปดูในคลิปรีวิว PurPod ไม่ Pro ได้แล้วถกเรื่องนี้ยังไม่จบเลยนะครับ แต่ถ้ามาดูเบสเนี่ย ไอตัวตัว FIIL เนี่ยจะอยู่อันดับสองรองจากตัว One More Thing One More Thing เนี่ยเบสเยอะสุด น้อยสุดในที่นี้คือ Redmi AirDot สามนะครับ แต่ถ้าถ้าฟังด้วยหูเนี่ย ตัวเบสของ Semi PurPod ไม่ Pro เนี่ยจะน้อยกว่า FIIL อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าไปดูย่านแหลมย่านกลางเนี่ยชัดเจนตัว FIIL เนี่ย boost แหลมปลายสุดเลย กราฟสีแดงนี่ไปหมื่นหมื่นปลายๆเนี่ย boost เยอะเยอะสุดเลยนะครับ เยอะกว่า One More Thing เอ้ยขอโทษเยอะกว่า Redmi AirDot สามทั้งทั้งย่านกลางทั้งย่านแหลมเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับอีกสองตัวที่เหลือเนี่ย ตัวเอ่อก็จะ boost เบสมากกว่าตัว One More Thing อยู่นิดนึง แต่ว่า One More Thing เนี่ยเนื่องจากเบสมันเยอะมากเวลาฟังจริงเนี่ยเบสอาจจะกบกบกลางกับแหลมไปนะครับ แต่ถ้าไปดู Semi PurPod เนี่ย Semi PurPod จะจะ boost ย่านกลางกับแหลมเป็นภูเขาสองลูก ช่วง หกเค หกเค กว่าๆกับช่วงหมื่น เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังจริงๆเนี่ย จะรู้สึกว่าตัว Semi PurPod ไม่ Pro เนี่ย จะมีความโปร่งของเสียงมากกว่า ครับ
ประสบการณ์ใช้งานบ้างครับก็ประสบการณ์ใช้งานของผมเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยวัสดุที่ใช้มาสำหรับผมนะคือผมว่ามันเป็นพลาสติกพลาสติกแบบพลาสติกอ่ะไม่ได้เป็นพลาสติกแบบพรีเมียม
ครับ อืม
ก็ก็แต่ราคานี้ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกทุกเจ้าครับแต่คือไม่ใช่พลาสติกแบบแย่ดูดูราคาถูกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบ
ครับ อืม
กลางๆไม่ได้พรีเมียม
ครับ
อีกอันนึงไม่ที่ไม่ชอบตอนแรกแต่ว่าตอนหลังเรียนรู้ก็คือหยิบยากผมหยิบยังไงก็หยิบไม่ได้สุดสุดท้ายก็เหมือนต้องเอาสองนิ้วคีบแล้วมันดึงขึ้นสุดท้ายผมเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ยังไงครับ
คือหยิบง่ายขึ้นถ้าคุณเอานิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวแล้วดึงไปด้านข้าง
อืม
ไอ้ด้านหูด้านขวาก็เกี่ยวแล้วดึงไปด้านขวาไม่ใช่ดึงเข้าหาตัวนะ
อืม
เสร็จแล้วไอ้ด้านซ้ายก็นิ้วชี้เกี่ยวแล้วดึงไปด้านซ้ายก็จะจะจะหลุดง่ายเลยตอนนี้ก็คือพอใช้เป็นก็โอเคแล้วต้องลองดูครับ
อืม ปรับตัวนิดหนึ่ง อืม
แล้วที่ชอบมากๆเลยคือจุกมันเป็นวงรีซิลิโคนใส่สบายคือถ้าพูดถึงจุกเป็นวงรีนะผมยังไม่เห็นเลยในราคานี้แล้วจุกวงรีเนี่ยมันพิสูจแล้วผมว่ามันพิสูจแล้วตั้งแต่ตัว
อืม
AirPods Pro จุกวงรีใส่สบายเสียงดี
อืม
ตัว Jabra ที่แพงๆ
แปดสิบห้าทีใช่ไหม?
แปดสิบห้า ที ที่ผมชอบมากก็เป็นจุกวงรีเหมือนกันคืออะไรที่มันเป็น
ครับ
High End เนี่ยเป็นจุกวงรีลักษณะแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดตัวนี้เนี่ยเป็นราคาพันหนึ่งที่เป็นจุกวงรี
ครับ อืม
ใส่สบายชอบมาก
ครับ
เออแต่ว่าจุกเนี่ยคือมันก็ยังเหมือนเข้าหูไปนิดนึงอ่ะก็ต้องเป็น
อืม
in-ear ยัดเข้าหูอีกนิดนึง
อาแน่นอน
เวลา control เนี่ยคือมันมันแตะไปตรงๆแล้วมันก็ยังแบบ
กระแทกเข้าไปในหูใช่ไหม
ยังรู้สึกเจ็บๆนิดหน่อย
ดันหูใช่ไหม? ครับ
ใช่ใช่อืมแล้วตัวเนี้ยคือพอลงลงแอปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมว่ามันครบอะ control ถ้าคือถ้าเกิดไม่ลงแอปจะมีแค่ Play Pause ใช่ป่ะแต่เราก็เรียก
ใช่
Assistant แต่พอลงแอปไปปุ๊บก็ก็ครบอะเพิ่ม volume ได้ไป
อืม
forward backward ได้อะไรเงี้ยผมว่าก็ก็ครบแล้วแถมยังมี
ครับ
game mode อยู่ในนี้อีกอ่ะ
อะ ของผมเหรอวัสดุเหรอ
ครบ
คุณเอกบอกพลาสติกไปหน่อย ผมมองว่ามันโอเคนะ อย่างถ้าผมไปเทียบกับ One More Thing เนี่ย ผมชอบพลาสติกของตัว FIIL มากกว่า ชอบผิวสัมผัสที่มันดูแบบด้านๆ แล้วแบบเรียบๆ แบบ <tsk> ผมว่าดูโอเคอยู่สำหรับผมนะ ผิวสัมผัสนะ วัสดุนะ ขนาดของหูฟังที่เล็กกระทัดรัด
อ่ะ
แล้วก็ low profile อ่ะ คือใส่แล้วมัน แนบอ่ะ โอเคเลยผมชอบ
เออจริงเล็ก
กล่องก็เล็กด้วยอะไรเงี้ย จุกนี่คือชอบเหมือนคุณเอกเลย
อืม
คือเสริมนิดนึง คือวัสดุซิลิโคนที่ทำจุกเนี่ย คือเนื้อดีนะ คือมันเป็นออกใสๆขุ่นๆน่ะ คือเนื้อสัมผัสที่
อืม
แหย่ไปในหูเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันระคายหูอะไรมาก มันลื่นอ่ะ มันแบบ ยัดเข้าไปได้ลึกอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้ายัดลึกมากๆ จะมีเวลาเอาออกอ่ะ
อืม
มันจะดูดหูบ้างบางครั้ง มันจะ มันจะปวดเหมือนกัน ตอนเอาออกต้องค่อยๆดึงออก กระชากออกนี่คือเจ็บเลย ครับ ส่วนการแตะสัมผัสเนี่ย
ครับ
ผมว่ามัน delay ไป ค่อนข้าง delay พอสมควร ส่วนที่บอกว่ามี มีแอปเสริมมาใช่ การควบคุมมากขึ้นจริง แต่ว่า ผมว่าเขาให้เราเลือกอะ เรา ถ้าเราไม่อยากสัมผัสเยอะ คือถ้าเราไป ไป ไปเปิดแอปปุ๊บเนี่ย แตะครั้งเดียวก็ลั่นแล้วอะ แต่ผมจะไม่ใช้ไง ผมจะใช้แบบเดิมๆนี่แหละ
อืม
แตะสองครั้งอะ ถึงจะ play pause อะไรเงี้ย แต่ครั้งเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
หูจะได้ไม่ลั่นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ เอ เอ็น ซี ย้ำตัวนี้ เอ เอ็น ซี Active Noise Cancellation ไม่มีตัวนี้ไม่มี Active Noise Cancellation ครับสำหรับการฟังเพลงไม่มี
ครับ
Latency มาครับ Latency คือการ delay ของเสียงจากภาพที่เราเห็น ก็ถ้าค่า latency มากๆเนี่ย ค่า threshold ที่เราให้ไว้เสมอคือ สามร้อย millisecond ถ้าค่า latency มากกว่า สามร้อย millisecond เมื่อไหร่ เราจะเริ่มเห็นว่าเสียงมัน delay จากภาพก็แบบนั้น
ครับ
ตัวเนี้ยมันมี สาม โหมด มีโหมด Music มี Game Mode แล้วก็โหมด Movie
อืม
เราไป test ยังไงมั่ง ผมเนี่ย Android เนี่ยผม test Game Mode อย่างเดียวเลย ผมเปิดเปิด Game Mode เลยแล้วก็เออแต่
อ้าว เหรอ อืม
Android มันจะมีเลือก codec codec คือตัวตัวนี้ default เป็น เอ เอ ซี
อืม
ก็จะได้ค่า สามร้อยแปด millisecond
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในค่า threshold ไม่ได้แย่
อืม
เสร็จแล้วเอ่อพอผมเปลี่ยน codec เป็น เอส บี ซี ซึ่งก็เป็น codec ที่มันเป็น codec ง่ายๆ เป็น codec ที่ใช้ส่วนใหญ่ latency มันจะน้อยลง
อืม Simple อืม
ตัวนี้ก็จะน้อยลงจริงๆ
ครับ
ก็คือเป็น สองร้อยสิบหก millisecond ก็ถือว่าดีเลย
อืม ครับ
ก็ผมไปดู YouTube ก็ YouTube ไม่ delay ผมดู Netflix ไม่ delay ผมเล่น พับ จี delay น้อยมาก ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ
อืม ครับ
อืม latency น้อยครับ
แต่ผม test เนี่ยผมโรคจิตนิดนึงผมอยากรู้ไง ผมเลย test สามโหมดเลย
อืม
iOS เนี่ย iPhone ผมเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็น Music Mode อะผม test ได้ สามร้อยสิบห้า millisecond แล้วก็ถ้าเป็น
อืม
Movie Mode สองร้อยสี่สิบห้า millisecond
ครับ
ถ้าเป็น Game Mode สองร้อยสิบสอง millisecond
ก็ใกล้เคียงกับผมนะ
ผมเอาไป
อืม
อืม ผมเอาไปดู YouTube เนี่ย ให้เปิด Game Mode นะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่เปิด Game Mode หรือแม้กระทั่งจะเป็น
อืม
Movie Mode อ่ะก็ delay ครับ จับความรู้สึกได้ใน YouTube นะเปิด
ครับ
Game Mode นะครับ แต่ถ้าเป็น Netflix เนี่ย
อืม
ต่อให้เป็นแค่ Music Music Mode ยังไม่ delay เลย <laughs> ก็แต่ว่าก็เปิดก็เปิด
อืม
Game Mode ไปเถอะ ก็เพื่อความรวดเร็วอะนะ ไปเล่น Call of Duty เนี่ย
อืม
เปิด Game Mode นี่ โอ้โห ยิงปังปังปังตามนิ้วเลย แต่ถ้าไม่เปิด Game Mode นี่
อืม
ยังรู้สึกว่า delay ครับ เปิด Game Mode ครับ
ครับผม
ครับ
ไมค์มั่ง ไมค์มันดีไหม ก็ไปฟังกันเอง ว่าเราอัดไมค์ในเสียงน้อยต่างๆ ว่าเป็นไงมั่ง ก่อนที่จะมาฟังเราพูดด้วยเป็นไง
ครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง FIIl T หนึ่ง Lite นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบๆนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง FIIl T หนึ่ง Lite นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง FIIl T หนึ่ง Lite นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบินนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง FIIl T หนึ่ง Lite นะครับ ตอนนี้ผมอยู่โรงอาหารนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
อ่ะ ไมค์สำหรับผมนะก็คือไมค์เนี่ยถ้าอย่างแรกคือบอกไว้ก่อนไมค์เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหูซ้ายและหูขวาคุณสามารถใช้ไมค์เนี่ยได้ได้ทั้งสองหู
อืม ครับ
แล้วก็เสียงเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะในการที่อยู่ที่เงียบๆก็เสียงเสียงดีเลย
อืม อืม
แต่ถ้าไปอยู่ในสภาวะที่มีแวดล้อมอยู่ข้างนอกมีเสียงรถเอ่อเสียง traffic เสียงรถหรือเสียงข้างนอกบ้างเนี่ยมันจะเริ่มมีการตัดเสียงกันเสียงตัดเสียงรบกวน
ครับ ครับ
พอตัดเสียงรบกวนเนี่ยเสียงที่เราพูดจากไมค์มันจะขาดขาดหายหายเหมือนตัดแต่มันก็ตัดไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คือคือไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอยู่ในประมาณกลางๆสำหรับผมนะ
อืม อืม ครับ ครับ
อืม
แต่ก็ยังสื่อสารกันรู้เรื่องนะ ผมว่านะ
ใช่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 ไม่แย่อืม
อืม คือบางยี่ห้อนี่มันตัดจนคุยไม่รู้เรื่องก็มีนะ แต่นี่ยัง ยังสื่อสารกันรู้เรื่องนะ ครับ
หรือเสียงน้อยเสียงบรรยากาศเนี่ยเยอะเยอะกว่าเสียงพูดด้วยซ้ำบางยี่ห้อเนี่ย
<chuckles> ครับ เออ บางยี่ห้อ อา
อ่ะไปผมไปวิ่งผมไปวิ่งก็ pair กับตัวนาฬิกาผม Garmin สองสี่ห้าเป็นตัวรุ่น
ครับ
Music ก็ pair ได้ปกติไม่มีอะไรฟีเจอร์ทั้งหลายเนี่ยใช้ได้หมดก็เลยคือฟีเจอร์ที่เปิด Advanced Control จากในแอปเนี่ยพอพอเป็น
อืม
Advanced Control ปุ๊บเอามาใช้ตัว Garmin ก็ได้เหมือนกันคือมันฝังอยู่ในเฟิร์มแวร์ของหูแล้วมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือเหมือนไอ้ฟังก์ชัน
อืม อืม
Control ไอ้ตัว Volume เนี่ยเสียงดังเนี่ย
อืม
คือผมกลับไปใช้ใน Garmin ไม่ได้เลยมันต้อง control จากหูอย่างเดียวเลยซึ่งซึ่งตัวอื่นไม่เป็น
หือ control จากหูอย่างเดียวเวลาเพิ่มเสียงลดเสียงอะเหรอ?
เออ ใช่คือแต่ผมจะเพิ่มเสียงลดเสียงผมต้องเพิ่มเสียงลดเสียงจากหูอย่างเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ ไปเพิ่มที่ Garmin ไม่ได้ เสียงั้น
ไม่ลดไม่เพิ่มอืม
เออเจ๋งเว้ย <chuckles> เจ๋งไหมเนี่ย <chuckles>
<laughs> โอโอไล Garmin อ่ะ
อาต่อ เออ ๆ เสียงั้นน่ะ
เออ
ครับ
ก็เอ่อแล้วเสียงที่ผมวิ่งอ่ะปกติก็จะมีเสียงสะท้อนถ้าเป็น Pull in ear ตัวนี้ก็มีเสียงสะท้อนแต่ไม่เยอะถือว่าโอเค
อืม ครับ เอาไปใส่นอนสบายเลยครับตัวนี้ มัน Low Profile อย่างที่บอกใส่นอนตะแคงไม่รู้สึกอึดอัดเท่าไรเลย ผมใส่นอนหลับคาหูประจำอะครับ
อืม
ตัวนี้ <chuckles>
อืม แล้วก็ไปใช้ในสถานที่ต่างๆว่าสัญญาณความเสถียรมันเป็นไงมั่งคือเราไม่ได้ไปสถานที่เยอะเพราะว่าโควิดก็อย่างที่เห็นแต่เท่าที่ใช้เนี่ยก็การต่อเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างไวแล้วค่อนข้างเสถียรไม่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 มีปัญหา
โอ้โฮ ยอด ครับ ใช่ ๆ
แบตเตอรี่ตัวนี้เคลมแบตเตอรี่อยู่ที่เจ็ดชั่วโมง
อืม
ผมไป test เนี่ยที่ Android เนี่ยผม test เอ่อเปิด game mode ด้วยนะแล้วก็มี Bass อี คิว
ครับ
ผมได้แปดชั่วโมงครึ่ง
โอ้โฮ
มากกว่าเจ็ดชั่วโมงมาชั่วโมงครึ่งอ่ะคิดดู
สุดยอดอะ
แล้วก็
อืม
แล้วก็เคยมีคนถามผมว่าเฮ้ยพี่ถ้า game mode มันบอกให้เปิดให้ปิดอ่ะทำไมมันมีคนไปปิดอ่ะเปิดมันไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยมันก็เปิดทิ้งไว้เลยอะไรเงี้ยผมก็บอกมันจะกินแบตมันกินแบตเท่าไหร่อ่ะผม
อืม อืม
test มาให้ดูคราวเนี้ยผมเหมือนเดิมผมเป็น
ปิดเหรอ?
อี คิว แบบ bass แต่ว่าผมปิด game mode
อืม
แบตเตอรี่ผมได้เก้าชั่วโมงสิบห้านาทีจากแปดแปดชั่วโมงครึ่งตอนที่เปิด
เออ
game mode นะ
อืม
เป็นเก้าชั่วโมงสิบห้านาทีคือแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ
ครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
เอ่อสี่สิบห้านาทีใช่ป่ะอืม
อืม ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณแปด แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับผมนะคือผมก็ไม่ค่อยหมายเท่าไหร่ผมว่าก็เปิด game mode ทิ้งทิ้งไว้เลยก็ได้แล้วตัวเนี้ยคือแปดชั่วโมงครึ่งเปิด game mode เยอะมากๆแล้วนะ
อืม เยอะมากครับ พูดภาษาชาวบ้านคือโคตรเยอะอะครับ
ใช่
ครับ
ครับ
ของผมไปเทียบไป test ใน
อ่ะคุณพัด
iOS แต่ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆ ผมรีบ test แบตเนี่ย ผมยังลงแอปมันไม่ได้เลย
อืม
มันเลยยังเป็นแค่
อืม
game mode off ไปแหละ ก็คือโหมดปกติอะ ก็ iOS เนี่ยใช้ฟังเพลงเพียวๆเนี่ย แปดชั่วโมงสามสิบเก้านาที โอ้ ก็นานมากครับ นานกว่าสเปคชั่วโมง
เยอะแล้ว
ชั่วโมงกว่า
อืม
ครับ
สรุปหน่อย ผมว่าในงบ หนึ่งพัน บาทตัวเนี้ย ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า
อืม
บาท ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละ
ครับ
ผมว่ามันเป็นตัวหูฟังที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย
อืม
หนึ่งคือ
อืม
control ครบ
ครับ
เมื่อลงแอป
อืม
ย้ำเมื่อลงแอป อย่างตัว Redmi AirDots สาม เนี่ย มันก็ใช้ได้ไม่ครบ
ครับ
ตัว PurPod ที่ไม่โปร ตัว C C มีตัวที่ไม่โปร ก็ไม่ครบ
ครับ
มีไม่ไม่เยอะ
ครับ
แล้วตัวนี้เสียงดีด้วย เป็นเสียง ผมว่าเสียงดีที่สุด
<chuckles>
เอ่อ ในย่านนี้หรือเปล่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว PurPod ที่ไม่โปรเนี่ย
อืม
ผมว่าเสียงดีแต่ว่าคนละสไตล์กันแค่นั้น
ใช่ๆ
แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่น
ๆ
ผมว่าดีที่สุดทั้งหมด
ใช่ เห็นด้วย
จุกวงรีเป็นตัวแรกที่ผมได้เห็นในในย่านนี้ จุกใส่สบาย
ณ ราคานี้ อืม
ใช่ มี game mode แบตอึดมาก แปดชั่วโมงครึ่งนี่แบตอึดมาก
สุดๆ
ไม่
ไม่แย่
ในที่เงียบถือว่า
อืมถือว่าโอเคเลย
เอ่อดีเลยแล้วก็อยู่ที่ที่น้อยก็ถือว่าโอเค
ครับ
ก็ขาดแต่ที่มันไม่มี เอ เอ็น ซี แล้ววัสดุมันอาจจะไม่ได้พรีเมียม
โอ้โฮราคานี้คุณ
แต่ราคานี้ไม่มีตัวไหนมี เอ เอ็น ซี มีมีอยู่ตัวหนึ่งเออแต่ว่าก็เรายังไม่เคยรีวิว
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
แต่วัสดุก็ก็ไม่ได้พรีเมียมประมาณนั้น
อืม
แต่ด้วยราคานี้สิ่งที่ให้มาขนาดนี้ ผมว่าย้ำเหมือนเดิม มันเป็นตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในราคานี้เลย
ครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ
ไปก่อน
กับรายการคู่หูคู่Geek ครับ
จิกครับ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ